สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวกับAweigorนะครับ วันนี้Aweigorจะพาไปทานอาหารอร่อยๆนะครับ วันนี้ แนะนำหลายร้านเลยนะครับผม วันนี้ก็จะไปย่าน ไคยิด เอสเตนนะครับผมจะไปทานอาหารติ่มซำกันนะครับผม แล้วเสร็จจาก นั้นก็จะไปย่านคอสเวเบนะครับ จะพาไปทานอาหารญี่ปุ่นกันครับ ร้านปิ้งย่าง ครับยากินิคุคุมาโมโตะนะครับพอเสร็จจาก ปิ้งย่างยากิแล้วก็จะไปย่านเซกิบหมีนะครับ พาไปทานอาหาร ย่านกินจิกินเจนะครับ ร้านอร่อยนะครับ ร้านนี้คนจะเยอะมากเลยครับ เป็นร้านที่เขานิยมมาก แล้วก็จะพาไปแถวเกาลูนซิตี้เรานะครับ จะไปกินชาบูหรือตาปิโลนะครับผม เป็นอาหารลวกจิ้มนะครับผม ครับ วันนี้จะพาไปกินแบบลึกลับ ร้านลึกลับนะครับ ครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจช่องเราได้ด้วยนะครับผม ครับตอนนี้Aweigorมาอยู่ที่ไคยิดเอสเตนนะครับผม เป็นย่านที่อยู่อาศัย เป็นย่านเก่าแก่นะครับ เป็นย่านที่มีคนอาศัยอยู่นานแล้วนะครับ ย่านนี้เป็นย่านชุมชนนะครับ เป็นตึกสมัยเก่านะครับผม นี่ครับ ภายในตึกก็ข้างล่างก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ย่านชุมชน ไคยิดเอสเตทนะครับ นี่ครับ ก็จะมีตึกต่างๆ สวยงามนะครับ มาถ้ามาเที่ยวฮ่องกงก็มาเดินเล่นเดินอะไรได้นะครับ แถวนี้ ถ่ายรูปอะไรก็เยอะแยะดีนะครับ สวยงามดีเหมือนกัน ครับ ด้านล่างก็จะมีร้านของชำร้านอาหารของกินเยอะแยะเลยนะครับ อยู่ใต้ตึกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีกิวนี่ครับ ร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ผมอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ เดินเหนื่อยๆก็เดินเข้าร้านอาหารมีเซเว่นอะไรเยอะแยะนะครับ ผมข้างล่างนะครับ เป็นชุมชนที่นี่ครับ ส่วนที่เราจะไปก็จะไปตรงนี้นะครับ ไคยิด คอมมูนิตี้นะครับ ผมเป็นร้านอาหารซันว่าหยิน restaurant นะครับผม เป็นร้านติ่มซำนะครับ เป็นภัตตาคารอาหารจีน ครับ ก็จะเป็นหมี่กรอบนะครับ แล้วก็มีน้ำราดเหมือนราดหน้าบ้านเรานะครับผม แล้วก็มีเมนูหลากหลาย นี่ก็เป็นเกี๊ยวกุ้งเหมือนกันเกี๊ยวทอดนะครับ อันนี้ยิงยองฝันนะครับ หรือหยิงหยางนะครับ ข้าวหยิงหยางนะครับผม นี่ก็จะเป็น ติ่มซำนะครับเป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับผม มีหลายอย่างนะครับ ถ้าใครสนใจจะมานะครับก็มานั่งรถไฟสายสีเขียวนะมาลงที่ช้อยหงนะครับ แล้วก็เดินไปใกล้หยิดเอสเต็นนะครับประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับผม ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับผม ร้านต่อไปก็จะอยู่ย่าน คอสเวเบนะครับผม ย่านนี้ก็จะเป็นย่านท่องเที่ยวนะครับ มีห้างสรรพสินค้าสินค้าแบรนด์เนมเยอะแยะเลยนะครับย่านนี้ ถ้าใครมาฮ่องกงส่วนมากแล้วก็จะมา เดินช้อปปิ้งกันย่านนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีรถไฟ แทมนะครับ รถรางนะครับที่นี่ นั่งชมเมืองได้นะครับสามเหรียญถูกๆนะครับผม สามารถนั่งชมเมืองฮ่องกงได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปร้านกันเลยนะครับ ครับนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าห้างโซโก้นะครับ ห้างยอดนิยมนะครับ ครับผม ครับมาทานปิ้งย่างกันนะครับวันนี้ ร้านยากินิกู นิกูกูมาโมโต้นะครับ อยู่คอสเวเบ ปิ้งย่างกันนะครับ ว้าว ย่าง ครับนี่ก็จะเป็นเนื้อวากิวนะครับอันนี้เราสั่งเมนูเขาจะมีแถมให้นะครับผม นี่ครับเราเลือกแล้วก็แชร์ไปใน Facebook นะครับเขาก็จะมี แถมให้ฟรีหนึ่งที่นะครับอันนี้ก็สั่งนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับร้านนี้ ครับผม มีหลายราคานะครับมีเนื้อหลายแบบให้เลือกนะครับ ตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญขึ้นไปนะครับ จน ราคาที่แปดร้อยก็มีนะครับ ก็มีพวก นี่ครับเป็นเนื้อย่างแบบนี้เป็น ครับมีลิ้นย่างนะครับ ครับถ้าชมคลิปของเราแล้วถูกใจคลิปของเรานะครับท่านสามารถให้กำลังใจช่องเราได้นะครับโดยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและชมคลิปต่อไปก่อนใครได้เลยนะครับผม ส่วนร้านถัดไปก็จะเป็น อ่าอยู่ตลาดเสียขิบเมนะครับ นี่ครับในเป็นย่านชุมชนย่านเซกิหมีเป็นย่านที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ซัมซวยโปแล้วก็ ไทจีเรานะครับ หรือปินเน็ตเวิร์ดนะครับผม ย่านนี้ก็จะเป็นย่านที่อยู่อาศัยแล้วมีโรงเรียนเยอะแยะนะครับแถวนี้ อยู่ร้านก็จะอยู่บนตลาดเลยนะครับ ตลาดเซกิหมีนะครับ นี่ครับก็จะมีร้านอยู่ข้างบนตลาดนะครับ นี่ครับ ชื่อร้านก็จะเป็นชื่อร้านกิน กินเจนะครับผม ร้านนี้ก็ จะ มีอาหารอร่อยมากนะครับ ร้านนี้ เอาไว้แนะนำนะครับ มีออเดิร์ฟไม่ด้วยแล้วก็มี ยำแตงกวาแล้วก็มีนกพิราบนะครับผม ที่นี่เขาจะทานนกพิราบกันนะครับ เป็นนกพิราบทอดนะครับ แล้วก็เป็นไส้หมู ทอดแล้วก็มาผัดใส่ขิงใส่หัวหอมนะครับ ใส่น้ำมันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเหาสวยไก่นะครับ เป็นไก่นึ่งแล้วก็เอาไปแช่เย็นๆ แล้วก็ราดน้ำ ซอสลงไปนะครับผม ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ครับส่วนเมนูต่อไปก็เป็น เนื้อตุ๋นครับ นี่ครับ ใส่ถั่วงอกนะครับ อันนี้ก็อร่อยใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นเมนูแนะนำนะครับ นึ่งปลาไหลนะครับ นี่ครับ นึ่งแบบจีนๆอร่อยมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นกุ้งมังกรนะครับ ลงห้า แล้วก็เป็นกุ้งนึ่ง กุ้ง แคบ๊วยบ้านเรานะครับ มันนึ่งนะครับ
ร้านนี้ถ้ามา เด็กแล้วอดเลยนะครับเพราะลูกค้าเยอะมาก ต้องรีบมาแต่หัววันนะครับ นะครับอร่อยมากครับร้านนี้
มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ร้านเขาจะเต็มเลยนะครับ ลูกค้า นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ครับในการเดินทางก็จะนั่งรถไฟสายสีเขียวนะครับ มาลงที่สถานีเซกิมีนะครับ อยู่ใกล้ๆปินเน็ตเวิร์ดนะครับผม แล้วก็เดินขึ้นไปประตู เอ นะครับ ขึ้นไปประตู เอ นะครับ แล้วเดินออกไปก็ เดินตรงออกไปเลยนะครับ ออกประตูรถไฟประตู เอ ก็เดินตรงไปถึงแยกไฟแดงสี่แยกไฟแดงแล้วก็ จะเจอตลาดอยู่ซ้ายมือก็เดินข้ามถนนขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบน ข้างบนของตลาดเลยนะครับผม ครับร้านต่อไปก็เป็นอยู่ย่านเกาลูนซิตี้นะครับ ย่านเกาลงเสงย่านคนไทยเรานะครับ ที่อยู่อาศัย เยอะที่สุดในฮ่องกงนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านฟองเหว่งเจนะครับ เป็นร้านชาบูนะครับ หรือร้านตาปิโหลนะครับ ที่นี่เขาจะเรียกตาปิโหลเป็น เดินเข้าไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้พามาทานตามพี่โหลนะครับ ร้านนี้ลูกค้าเยอะมากเลย คุณนายตู่เป็นเจ้ามือนะครับ วันนี้ ออกตัวให้ก่อน
พามากินแต่ต้องให้คุณเสกเสียเงินค่ะ
โอ้โห วันนี้เห็นร้านนี้อยู่ที่เกาลงเสกนะครับ คนจะเยอะมากเลยครับ
คนเยอะมาก นั่งรถมา
รอคิวตั้งนานเลยนะครับ ร้านนี้ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาลองดูนะครับ ว่ารสชาติตาปิโหลหรือชาบูเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะลองกันนะครับ
ลองทานกันดูค่ะ
โอเคครับ รอครับ
กี่ผินเถาเอาไหม
หินเถาเยียว
ก็จะเริ่มสั่งอาหารกันเลยนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ
นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารทะเลนะครับ
หรือเราไม่รู้ก็ สั่งเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ เรียกเขามาแล้วคุยเขาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็พอพูดได้อยู่นะครับ นี้เราก็สั่งมาเรียบร้อยนะครับ เร็วมากนะครับ ก็จะมีเนื้อนะครับ ครับ สองสามจานนะครับ เป็นเนื้อ ที่ว่าของญี่ปุ่นนะครับผม อันนี้ก็มีไข่หลัง ไข่หลังด้วยวัวได้นะครับผม แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวนะครับผม นะครับ ก็จะมีน้ำจิ้มให้นะครับ มีพริก มีซีอิ๊ว นี่ครับ กินง่ายๆนะครับ
ตอนหน้านะครับ
เจ้าภาพจงเจริญ
อ๋อเหรอ ที่เราสั่งมาวันนี้ครับ
ทานกันเลยนะครับผม ต้องลวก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 ครับ นี่ครับแล้วก็จัดกันเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ
ใส่ในนั้นเลย
ลวก แล้วก็จิ้ม จิ้มพริกมีเยอะแยะไม่อั้นนะครับ สั่งได้นะครับหมด นี่ก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวนะครับ อืม ลวกๆหน่อยนะครับ สุดยอดเลยครับ ผมชอบแบบส่วนตัวนะครับตัวนี้ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเนื้อมะพร้าว